ในตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดเม็ดส้มหรือว่าปั้นตัวละครตัวไหนเลยแม้แต่ตัวเดียว แม้กระทั่งตัว main หลักอย่างเวเลสเนี่ยผมก็ยังติดเม็ดเขียวเลย แต่ว่าเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยผมก็ได้ติดเวเลสเม็ดส้มแล้วใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วตอนที่ผมติดเวเลสเม็ดส้มเนี่ยผมก็จะเล่นแต่ตำแหน่งของ jungle และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผมเนี่ยเล่นเวเลสในตำแหน่งของ jungle แล้วติดเวเลสเม็ดส้มได้ ซึ่งเคล็ดลับนี้ผมบอกเลยครับว่ามันสำคัญมากในการเล่นตำแหน่ง jungle ซึ่งเคล็ดลับนี้มันคืออะไรผมจะพาไปดูในตัวเกมกันเลยเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่เนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านฟูอยู่ร้านเติมเกมราคาถูกบริการรวดเร็วและไว้ใจได้สิทธิพิเศษในตอนนี้สำหรับใครที่เติมครบหนึ่งร้อยบาททางร้านจะมีสุ่มวงล้อลดราคาอีกด้วยอย่าลืมบอกกับทางร้านด้วยแหละว่ามาจากช่อง มา เอ็น Channel สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยมาฮะก่อนที่จะเริ่มเกมเนี่ยผมก็จะดูฝั่งตรงข้ามก่อนเลยว่าตัวละครอย่างเวเลสเนี่ยมันจะสู้ไหวไหมซึ่งเกมนี้บอกเลยครับว่าสู้ไหวแน่นอนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีแต่ตัวบางๆผมก็เลยคิดว่าในเกมนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วในการเล่นเวเลสสาย damage ล้วนซึ่งนี่ก็จะเป็นไอเทมที่ผมได้เอามาใช้ในเกมนี้นะครับเผื่อคุณผู้ชมอยากจะเล่นตามเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นตามได้เลยแต่ว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะมาจากการออกไอเทมนี่แหละครับซึ่งการออกไอเทมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูในตัวเกมกันเลยผมเริ่มเกมมาแล้วเนี่ยก็ได้มาฟาร์ม buff แดงก่อนเลยเป็นอย่างแรกผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆพอฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ไปตี creep ตัวเล็กตัวน้อยแต่ระหว่างที่กำลังฟาร์มอยู่เนี่ยผมก็ได้เห็นว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขายังไม่ได้เริ่มฟาร์มเลยแม้แต่น้อยพอเห็นว่าป่าฝั่งนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เริ่มฟาร์มผมก็เลยตั้งใจว่าจะรีบฟาร์มแล้วก็ไปป่วน buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามแต่ว่าแผนเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนอยู่เล็กน้อยเพราะระหว่างที่ผมกำลังเดินไปเลนกลางเนี่ยผมก็ได้มีประเด็นต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามก็เลยทำให้ในช็อตนี้เนี่ยผมก็ได้เก็บลิเลียและก็เก็บอาเลนไปได้สองคนหลังจากนั้นผมก็ตั้งใจว่าจะไปตัด buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามแต่ดูเหมือนว่าเอเลนดอร์เนี่ยเขาน่าจะฟาร์มเสร็จไปแล้วพอเป็นแบบนี้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็หันมาตีมังกรใหญ่แทนซึ่งตอนจะตีเอเลนดอร์เนี่ยก็เดินเข้ามาหาผมจะได้ผมกับเตียวเซียนก็เลยได้ช่วยกันเก็บเอเลนดอร์ฝั่งตรงข้ามไปได้คนหนึ่งในตอนนี้ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ได้ตายไปแล้วพวกผมเนี่ยก็เลยได้มาช่วยกันตีมังกรใหญ่ต่อเลยหลังจากตีมังกรเสร็จแล้วในตอนนี้เนี่ยก็เลยได้มีประเด็นต่อสู้กันเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้สู้กันนานมากสู้เสร็จแล้วผมก็ได้กลับไปฟาร์มต่อเลยและในตอนฟาร์มเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเนี่ยจะมาจัดแจงเซตไอเทมอยู่เล็กน้อยซึ่งไอเทมสี่อย่างตอนนี้เนี่ยที่ผมกำลังจะออกในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะมี Soul Reaver รองเท้าตีเร็วเจาะเกราะเล็กแล้วก็มี hammer ใช่ครับนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมบอกเลยครับว่าสำคัญมากๆเพียงแค่ไอเทมสี่อย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันช่วยให้เวเลสเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นเป็นอย่างมากเดี๋ยวยังไงพวกไอเทมชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้เนี่ยผมก็ต้องขึ้นชิ้นใหญ่อยู่ดีซึ่งข้อดีในการออกไอเทมแบบนี้เนี่ยมาช่วยให้เวเลสเนี่ยมันเก็บ stack ไวขึ้นและก็ช่วยฟาร์มไวขึ้นด้วยแต่ถ้าเกมไหนเจอพวกซีซีหนาๆเยอะๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากรองเท้าตีไวเป็นรองเท้าต้านสถานะก็ได้ผมเดินขึ้นมาที่เลนบนแล้วเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะมาดัก offlane ฝั่งตรงข้ามแต่ก็รออยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็น offlane ฝั่งตรงข้ามเลยครับรออยู่ตั้งนานผมก็เพิ่งจะรู้ตัวเองว่า offlane เนี่ยเขาอยู่ตรงเลนกลางทีนี้เนี่ยผมก็เลยต้องรีบลงไปที่เลนกลางเพราะถ้าเกิดว่าทิ้งป้อมไว้เนี่ยมีหวังโดนไบดันแตกแน่ๆเมื่อผมเดินมาเคลียร์ creep เลนกลางเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าสถานการณ์เลนล่างเนี่ยมันดูย่ำแย่ม มากๆผมก็เลยตั้งใจว่าเคลียร์ creep เลนกลางเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะลงไปช่วยเลนล่างแต่เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเนี่ยป้อมเลนล่างก็โดนฝั่งตรงข้ามดันแตกไปแล้วทีนี้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนผมก็เลยได้มาสู้กับฝั่งตรงข้ามแทนเอลสูเนี่ยก็โดนผมเก็บไปได้อย่างง่ายๆส่วนเอเลนดอร์เนี่ยก็เป็นปัญหากับผมมากๆเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะพิ้วแล้วผมก็ไล่ตามมันไม่ทันโคตรจะน่าเสียดายเลยอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะตายแล้วแต่ก็นั่นแหละนะผมเจอตัวพิ้วๆแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องยอมรับแหละว่ามันสู้ยากจริงๆในตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วผมเนี่ยก็เลยได้กลับไปฟาร์มต่อช่วงตอนเล่นป่าเนี่ยบอกเลยว่าการหาตังค์เนี่ยอย่าให้ขาดมือจะไปหาตังค์จาก creep ป่าหรือว่า creep เลนก็ได้แล้วแต่เลยซึ่งระหว่างที่กำลังฟาร์มอยู่เนี่ยผมก็ได้เห็นว่าตรงเลนกลางเนี่ยมันมี fight กันเกิดขึ้นนะครับเฮ้อพักรบได้แค่แป๊บเดียวก็ต้องมีเหตุให้สู้อีกแล้วครั้งนี้ก็สู้กันอยู่ไม่นานครับแป๊บเดียวเนี่ยพวกผมก็ชนะ fight นี้มาได้อย่างรวดเร็วเห็นไหมเวเลสป่าเนี่ยไม่ได้เล่นยากเลยครับตัวมันเล่นสนุกจะตายในตอนนี้ก็สู้เสร็จแล้วผมก็ได้พามูลาดเนี่ยมาเอา buff ฟ้าของแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องแบ่งเพื่อนร่วมทีมใช้กันบ้างแหละจะได้ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาเล่นได้ง่ายมากขึ้นซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากผมก็ได้ไปเคลียร์ creep แล้วก็ได้มาตีมังกรใหญ่กับเพื่อนพอตีมังกรเสร็จผมก็มาเลนกลางเพื่อมาดันป้อมตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะพยายามกันป้อมเอาไว้ให้ได้นะแต่ก็บอกเลยครับว่ายากหน่อยนะเพราะถ้าจะกันป้อมเอาไว้ได้เนี่ยก็คงต้องฆ่าผมให้ตายก่อนแต่ก็นั่นแหละนะในตอนนี้เนี่ยของผมมันก็นำแล้วการที่จะสู้กับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกตอนนี้ผมแวะมาฟาร์ม buff ฟ้าสักนิดหน่อยแล้วก็ได้มาแอบดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ตรงเลนบนเผื่อว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมาทางนี้ผมก็จะได้ดักฆ่าแต่ว่าลิกเตอร์ผมเนี่ยก็ได้เข้าไปเปิด fight ซะงั้นจะไม่ตามเข้าไปช่วยก็คงเป็นไปไม่ได้ผมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็เลยได้มาช่วยกันเก็บอันเลนแล้วก็เก็บเอลสูฝั่งตรงข้ามไปได้สองคนซึ่งตามที่เห็นผมไม่ได้สู้นานเลยครับสู้กันอยู่แป๊บเดียวแทบทุก fight เลยในตอนนี้หลังจากที่ได้โอมิอาร์มาแล้วเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนจากรองเท้าตีเร็วมาเป็นรองเท้าต้านสถานะแทนในตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเติมไฟซะมากกว่าผมเดินลงมาเลนกลางก็ได้เห็นว่ามันมีประเด็นต่อสู้กันเล็กน้อยซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มห้าวด้วยแหละก็เลยเข้าไปแบบมั่วๆแล้วก็เลยโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยสวนจนเกือบตายยังถือว่าดีนะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้เดินตามมาไม่อย่างนั้นเนี่ยผมคงไม่รอดหรอกถึงแม้ในตอนนี้เนี่ยผมจะเลือด low ก็เถอะแต่ผมก็ได้ไปเก็บเลือดหลังป้อมแล้วก็ได้ไปหาเลือดจากการฟาร์ม creep ป่าเพราะตอนนี้คือผมขี้เกียจกลับบ้านไปเติมเลือดนะก็เลยต้องใช้วิธีนี้ผมเดินมาแอบดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้แล้วในจังหวะนั้นเนี่ยลิเลียก็เดินมาใกล้ๆพอดีผมก็เลยได้ ulti เข้าไปเก็บลิเลียมาได้คนหนึ่งหลังจากที่เก็บลิเลียฝั่งตรงข้ามไปได้แล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะมาดันป้อมเลนกลางต่อเลยแต่ดันป้อมยังไม่ทันแตกเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มากันป้อมเอาไว้แต่อย่างที่เคยบอกเอาไว้แหละว่าถ้าจะกันป้อมได้เนี่ยก็คงต้องฆ่าผมให้ได้ก่อนในตอนนี้พวกผมเนี่ยก็ดันป้อมเลนกลางแตกไปได้ป้อมหนึ่งซึ่งอีกป้อมหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องถอยก่อนนะนะเพราะว่าโดนเอลสูยิงซะเกือบตายเลยถ้าเกิดว่าอยู่ต่อนี่มีหวังผมได้ตายจริงๆแน่ผมก็เลยต้องใช้จังหวะนี้เนี่ยถอยกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนถึงระหว่างที่กำลัง warp กลับบ้านอยู่เนี่ยผมจะมี item อยู่สองอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำให้ออกก็คือเคียวแล้วก็ดาบแดง ถ้าใครอยากได้ damage แรงๆเนี่ยก็สามารถออกดาบแดงก่อนได้เลยแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะออกเคียวก่อนเพราะว่าจะได้ save ชีวิตตัวเองเอาไว้ด้วยเวเลสป่าสาย damage ล้วนกับเคียวเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปตี dark กับมูราพอตี dark เสร็จผมก็ได้ไปเคลียร์ creep เลนบนต่อเลยพอเห็นว่าไม่มีใครกันป้อมผมก็กะว่าจะเข้าไปดันป้อมสักหน่อยนะแต่ที่ไหนได้มันดันมีไบรท์เนี่ยมากันป้อมอยู่คนเดียวใช่ครับอยู่คนเดียวซึ่งพวกผมเนี่ยก็อยู่กันสามคนครับแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ารอดยากผมก็ได้เก็บไบรท์ฝั่งตรงข้ามไปได้และหลังจากนั้นเนี่ยพวกผมก็ได้ช่วยกันดันป้อมเลนบนแตกมาได้อีกป้อมหนึ่งดันป้อมเลนบนแตกเสร็จแล้วเนี่ยพวกผมก็ได้รวมตัวไปดันป้อมเลนล่างกันต่อเลยซึ่งแวนเนี่ยก็ทำหน้าที่ดันป้อมเอาไว้ส่วนพวกผมเนี่ยก็ทำหน้าที่ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมากันป้อมเอาไว้ได้ซึ่งช็อตนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับแทบจะไม่ได้สู้อะไรกับในวง fight เลยไปไปมามาฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ตายกันหมดทั้งทีมซะงั้นแต่ก็เอาแหละนะดันบ้านจบเกมกันเลยดีกว่า เป็นไงฮะในเกมนี้เนี่ยสิบนาทีผมก็ได้มาแล้วตั้งสิบสอง kill แน่แต่ผมว่าในเกมนี้เนี่ยมันน่าจะจบไวไปหน่อยอ่ะสิบนาทีมันก็จบเกมแล้วว่าเอาเป็นว่าเราไปดูเกมที่สองกันต่อเลยดีกว่าว่าเกมที่สองนี้เนี่ยผมจะยังเล่นได้แบบนี้อยู่ไหมไปดูกันเลยในเกมที่สองนี้เนี่ยก็เช่นเดิมครับผมก็ได้มาเล่นเวเลสในตำแหน่งของ jungle อีกเหมือนเดิมเพิ่มเติมเลยก็คือไอเทมสี่อย่างนี้เนี่ยผมก็ยังออกอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าจอก่อนเนี่ยผมจะออกเป็นมูราแทนในเกมนี้เพราะอย่างที่เห็นเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีแต่พวก fighter ในเกมนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดออกมูราเนี่ยมันน่าจะเล่นง่ายกว่าเริ่มเกมมาในช่วงแรกเนี่ยผมก็ได้มาจัดแจงเซตไอเทมให้มันเรียบร้อยอย่างที่บอกไปว่าในเกมนี้เนี่ยผมจะออกเป็นมูรามาสาซึ่งไอเทมที่เหลือเนี่ยผมก็จะออกตามเดิมเลยช่วงเริ่มต้นในการฟาร์มเนี่ยผมเองก็เลยได้มาฟาร์ม buff แดงก่อนเลยอย่างแรกในการฟาร์มเนี่ยก็มันได้มีพิเศษอะไรมากมายผมฟาร์ม buff แดงเสร็จก็ได้ไปตี creep ตัวเล็กตัวน้อยจากนั้นก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าต่อผมฟาร์มฟ้าเสร็จเนี่ยก็ได้มาแอบดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ตรงเลนกลางซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะยังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ในพุ่มไม้แต่พอได้เห็นว่า mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เดินเข้ามาในพุ่มไม้ผมก็เลยได้ทำการเปิด fight ก่อนเลยคนแรกซึ่งก็เก็บอิกกี้ได้แค่คนเดียวนะครับในช็อตนี้ส่วนมาลอดเนี่ยเขาก็ได้ flicker หนีไปอีกทางหนึ่งถึงแม้ว่าจะน่าเสียดายก็เถอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนี้มันก็เป็นช่วงสองนาทีแล้วผมก็เลยลงมาตีมังกรใหญ่พอตีมังกรเสร็จเนี่ยมาลอดก็ได้ช็อกมาหาพวกผมก็เฉยเลยอ่าอยากตายก็ไม่บอกพวกผมก็เลยจัดให้เอาละหลังจากนี้ก็ไปตัด buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามต่อเลยตอนตีมังกรเนี่ยผมก็ไม่ได้กด punish เอาไว้หรอกนะเพราะผมตั้งใจว่าจะเอา punish เนี่ยมาแย่ง buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามแต่ดูเหมือนว่าเรียวมาเนี่ยจะไม่ยอมให้ buff ฟ้าพวกผมกันง่ายๆนะในช็อตนี้เนี่ยมันก็เลยมีการแย่ง buff ฟ้าแล้วก็มีเหตุต่อสู้กันเกิดขึ้นแต่สู้ได้ไม่กี่ทีเนี่ยผมเองก็เกือบจะไม่รอดครับยังดีที่อเลเตอร์เนี่ยคอยขัดเอาไว้ให้ผมก็เลยรอดตายมาได้ในช็อตนี้แต่แล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปเติมเลือดที่บ้านหรอกนะเพราะถ้ากลับบ้านไปตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันคงต้องเสียเวลาในการหาตังค์มากแน่ๆผมก็เลยเลือกที่จะฮิวเลือดจากการฟาร์ม creep ป่าแล้วก็ไปเก็บเลือดหลังป้อมของ mage ผมฟาร์มไปเรื่อยๆจนในตอนนี้เนี่ยเลือดผมมันก็ฮิวเต็มหลอดแล้วผมฟาร์มเสร็จก็ได้ warp ลงมาที่เลนกลางแล้วก็ตั้งใจว่าจะชวนเพื่อนๆเนี่ยไปตัด buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามแต่ว่าผมเนี่ยเรียกรวมตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่มีเพื่อนร่วมทีมคนไหนเนี่ยเดินตามผมมาเลยสักคนหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไรผมป่วน buff ฟ้าคนเดียวก็ได้ และพอตัด buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามไปได้แล้วเนี่ยผมก็ลงมาเลนล่างแล้วก็ได้ combo ใส่อิกกี้ไปหนึ่งชุด แต่ก็เป็นอเลเตอร์เองนะครับที่เก็บ kill นี้ไปได้ แต่ถึงแม้อิกกี้จะตายไปแล้วเนี่ยพวกผมก็ยังเข้าไปดันป้อมไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเคลียร์ creep ไปหมดแล้ว ผมจึงได้ใช้เวลานี้เนี่ยไปฟาร์ม buff แดงแล้วก็กลับลงไปเลนล่าง ซึ่งผมเนี่ยก็จะยังไม่รีบกด ulti เข้าไปนะครับเพราะผมจะรอให้ฟีนิกซ์เนี่ยกลิ้งก่อนแล้วค่อย ulti เข้าไป แต่ก็ได้แค่มาลอดคนเดียวนะส่วนฟีนิกซ์เนี่ยเขา flicker หนีไปได้ ในระหว่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว ผมก็เลยได้ไปตีมังกรใหญ่จากนั้นก็ได้ไปแท็ก creep เลนกลางแล้วก็ไปฟาร์ม buff ฟ้า ฟาร์มเสร็จผมก็ลงไปที่เลนล่างอีกรอบนึงเพราะเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีประเด็นต่อสู้กัน ซึ่งก็สู้กันอยู่แป๊บเดียวนะครับเพราะผม ulti เข้าไปเนี่ยก็เก็บมาลอดฝั่งตรงข้ามไปได้แค่คนเดียว แต่หลังจากที่ roam กับ carry ฝั่งนั้นตายไปเนี่ยพวกผมก็เลยได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยดันป้อมเลนล่างแตกจนได้ ในระหว่างที่กำลังดักรออยู่ในพุ่มไม้เนี่ยผมก็ได้เห็นว่าฉีเนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามดักเล่นงานตรงเลนกลาง แต่จะไปช่วยตอนนี้เนี่ยมันก็คงไม่ทันแล้ว ทีนี้ก็เลยได้มีฉากประเด็นต่อสู้กันผมตั้งใจว่าจะไปเล็งอิกกี้นะครับแต่ว่าเขากดแข่งเอาไว้ทัน เกือบตายครับ ผมเองนี่แหละที่เกือบตาย และฝั่งตรงข้ามจะมาเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยผมรีบวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ไม่อยู่แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมคงจะต้องหนีกลับบ้านไปเติมเลือดอย่างเดียวแล้วแหละพอรีเลือดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้แวะมาฟาร์ม buff แดงสักแป๊บนึงก่อน แต่ฟาร์มยังไม่ทันเสร็จเนี่ยดูเหมือนว่าตรงเลนกลางน่าจะมี fight กันนะครับผมฟาร์มเสร็จก็ได้ ulti เข้าไปแล้วก็เก็บมาหลอดมาได้คนหนึ่งพอ roam ฝั่งนั้นตายไป mage กับ carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่แล้วในตอนนี้เนี่ยผมก็เลยได้มาแอบดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้กับ roam รอได้ไม่นานเลียวม้าเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในพุ่มไม้ข้างหน้าผมแล้ว ผมจึงได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยเปิดเลียวม้าก่อนเลยเป็นคนแรก ในไม่ช้าพวกผมเนี่ยก็เลยเก็บเลียวม้าไปได้อย่างรวดเร็วสู้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เดินมาตี dark แต่ระหว่างที่ตี dark อยู่เนี่ยมาลอดก็ได้ช็อกมาใกล้ๆผมซะงั้นทำให้ช็อตนี้เนี่ยผมก็เลยต้องเลิกตี dark แล้วก็หันไปสู้กับมาลอดแทน พวกผมเนี่ยเก็บมาลอดฝั่งตรงข้ามไปได้ก็ตั้งใจว่าจะมาตี dark ต่อ แต่ว่าโดนอิกกี้ ulti ใส่เนี่ยผมเองก็เกือบตาย แถมถ้าเกิดว่าอยู่ต่อเนี่ยก็คงได้ตายจริงๆแหละ สุดท้าย dark ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ตีครับ ผมก็เลยต้องกลับบ้านไปเติมเลือดก่อน และพอกลับบ้านมาแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปเคลียร์ creep เลนบนเพราะตอนนี้ไม่มีใครเคลียร์ creep เลยสักคนหนึ่งปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ผมเคลียร์ creep เลนบนเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เดินมาที่เลนกลางเพื่อมาดันป้อม ก็ดันไปเลยครับสองป้อมแบบชิลๆพอดันป้อมเลนกลางแตกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะไปตี dark กับเพื่อนร่วมทีมนะแต่ว่าระหว่างเดินไปเนี่ยผมก็โดนยีน่าดักเอาไว้อย่างดีครับที่อเลเตอร์เนี่ยจับยีน่าเอาไว้ผมก็เลยไม่ตาย ผมเดินไปตี dark ต่อหลังจากที่ไม่ได้สู้อะไรกันแล้ว รอบนี้เนี่ยก็ได้ตี dark จริงๆเพราะไม่มีใครมาป่วนและผมตี dark กับเพื่อนร่วมทีมเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ warp กลับบ้านมาเติมเลือดและก็ได้ปล่อย dark เนี่ยไปที่เลนบน ผมเดินลงมาเลนล่างตั้งใจว่าจะมาฟาร์ม buff แดงหน่อยแต่ว่าสลิมเนี่ยเขากำลังตี buff แดงอยู่ผมก็เลยให้ buff แดงสลิมไปเพราะยังไงในช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าเกิด carry มี buff แดงเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกว่า แต่ถึงจะไม่มี buff แดงเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะผมเองก็ได้ไปฟาร์ม buff ฟ้าและก็ได้ไปเคลียร์ creep ตรงเลนกลาง ในระหว่างนั้นผมก็ได้เห็นว่าฉีเนี่ยกำลังสู้กับยีน่าอย่างตัวต่อตัวตรงเลนบน ผมก็เลยตั้งใจว่าจะขึ้นมาเลนบนเพื่อมาปิดยีน่านะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วฉีเนี่ยโดนฆ่าตายไปก่อน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วพวกผมเนี่ยก็เลยได้ขึ้นมาที่เลนบนเพื่อมาช่วยกันเก็บเรียวม้าแทน แต่หลังจากที่เก็บเรียวม้าไปได้แล้วเนี่ยมันก็เลยได้มี fight กันเกิดขึ้นนะครับผมไม่ได้สนใจมาลอดเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะผมสนใจแค่ฟินิกกับอิกกี้ที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้น combo ไม่กี่ทีเนี่ยผมก็สามารถเก็บฟีนิกซ์กับอิกกี้ได้อย่างง่ายๆเลย ก็นั่นแหละนะในการเล่น Veres ตำแหน่ง jungle เนี่ยมันจะต้องเน้นในการล้วง carry กับ mage เป็นหลัก ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้เห็นว่ายีน่าเนี่ยเขาแอบมาเคลียร์ creep ตรงเลนกลาง พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยต้องรีบลงมาเคลียร์ creep ก่อนส่วนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ไปดันป้อมที่เลนบนกัน ผมเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยก็ได้ขึ้นมาที่เลนบนกะว่าจะจบบ้านกันเลย แต่ว่าก็จบไม่ได้ครับเพราะตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มทยอยเกิดกันแล้วแถม mage เนี่ยก็เลือดน้อยด้วย ก็เลยทำให้จบบ้านกันไม่ได้ ผมก็เลยตั้งใจว่าจะลงไปเลนล่างเพื่อไปตีมังกรใหญ่ แต่ระหว่างเดินลงไปเนี่ยดูเหมือนว่าตรง buff ฟ้าเนี่ยน่าจะมีประเด็นต่อสู้กัน ผมก็เลยได้เข้าไปช่วยสู้ก็เลยได้เก็บมาหลอดฝั่งตรงข้ามไปได้ และพอสู้เสร็จเนี่ยผมว่าจะลงไปตีมังกรใหญ่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงตีไม่ทันแล้วพอเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยก็ก็จะเกิดผมจึงได้ใช้เวลานี้เนี่ยไปกับการเคลียร์ creep ให้มันสูงๆแล้วก็ไปแอบดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ buff แดงฝั่งตรงข้ามยังไงก๊อตเนี่ยก็เกิดที่เลนบนอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องขึ้นมาที่เลนบนแน่ๆในไม่ช้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ได้ขึ้นมาที่เลนบนตามที่ผมได้คิดเอาไว้จริงๆพวกผมในตอนนี้เนี่ยก็เลยได้มีประเด็นต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามกันสู้กันไปสู้กันมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกผมก็สามารถเก็บมาหลอดฝั่งตรงข้ามไปได้คนหนึ่งส่วนทีมผมเองก็เสียอเลเตอร์ไป ในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังตีก๊อตไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องรอให้อเลเตอร์เนี่ยเขาเกิดมาก่อน คือถามว่าจะตีก๊อตตอนนี้เนี่ยมันก็ตีได้ไหมมันก็ตีได้แหละแต่ว่ามันเสี่ยงรออเลเตอร์มาตีก๊อตด้วยเนี่ยมันชัวร์มากกว่า เมื่อตีก๊อตเสร็จแล้วเนี่ยพวกผมก็ได้มารวมตัวกันที่เลนกลางเพื่อมาดันป้อม ซึ่งตอนนี้เองมันก็ได้มีเหตุชุลมุนต่อสู้ขึ้นเกิดขึ้นนะครับผมเก็บอิกกี้ฝั่งตรงข้ามไปได้ แต่พอหลังจากสู้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ถอยออกมาตั้งหลักอยู่เล็กน้อย ผมรอให้ skill เนี่ย cooldown เสร็จก่อนแล้วก็ได้เข้าไปในป้อมอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็ไม่ได้สู้นะครับเข้าไปดันป้อมอย่างเดียว ก็ดีถือว่าโอเคเลยสำหรับ Veres ในตำแหน่งของ jungle เกมนี้ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ซะด้วยสิ อย่างไรก็ตามตอนที่ผมได้ปั้น Veres เมโซมาผมก็ได้ออกไอเทมสี่อย่างนี้อยู่เป็นประจำ ซึ่งพอได้ไอเทมแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็จะขึ้นไอเทมชิ้นใหญ่อย่าง Broken Spear หรือมันก็เป็นมูรามาสะส่วน hammer เนี่ยก็ขึ้นเป็น Oni Arm ได้เลย ส่วนไอเทมสองชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเคียวกับดาบแดงไอเทมที่ผมออกตอนปั้น Veres เมโซมาก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งนี่มันก็คือเทคนิคในการออกไอเทมสลับของผมเองนะครับตอนที่ปั้น Veres เมโซมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมันมีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด sub ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับในสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเราชมไปด้วยกันแล้วกันส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย